บ่าวไทโส้สวัสดีครับผม รอคุณอากุไดนะครับรอคุณอากุไดนะครับ บุกพี่น้องบุกทำความดีครับวันนี้วันแรกครับร่วมกันทำความดีนะครับผม สานต่อ จากรายวันที่ขาดหาย ไปแต่พวกไอ้จังนี้เรา เอาอะไรขึ้นมา
เยอะในยังโหลดอยู่
เดี๋ยวโอ้เราได้ก่อนเลย
ยังเข้าตาไปนี่
บัตรเอามาอยู่ตรงนี้ บัตรเจ้า
มาอยู่
ไป
ไม่เลย
น้ำอะไร
ก็มาพบมาเจอ
เรากำลังจะไปส่งอุปกรณ์นะคะ
กับช่องไทยรุ่นไม่ค่อยมีโอกาสจะปะความดี
อะไร
ของขึ้นนะ FC
สนั่นโอ้นะ
ค่ะอยู่กับความต่อเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับผม บุกครับบุกครับบุกครับผมบุกนะครับผม
นี่นะคะเราก็ มา
วันนี้ผมว่าบุก
ร้าน
เราจะไปสร้างความดีร่วมกันนะครับผมพระศุกร์นะครับผมวันนี้นะครับผม
วันนี้นะคะเราก็ลงพื้นที่อย่างจริงจังนะ
มีแต่ความสุขมีความสุขนะครับ นะ
ร้านอะไรนะเขาโทรมาเมื่อกี้น่ะ
ท่านลุยแล้วมั้ง
นั่นแหละเขาโทรมาของกำลังจะออกไปส่งนะคะ
โอ้แก้วเลย
นะ ก็เลยบอกพวกหนูก็กำลังจะไปเหมือนกันค่ะ
มาโซ่แข็งแรง
เป็นอย่างที่บอกเอาทั้งหล่อไปก่อน
โบ
เดี๋ยวอันนี้มันสิถึงเล็บคนของเลยนะ
เออ
แก้ว
แจ๋วแจ๋วพี่น้อง
ทางที่ก็พาไปไม่เอาไป
เราชอบความแปลก
เปลี่ยนรถไม่มาเมื่อ
ความดีไหม
ฟังตัวเองง่ายอยู่หรอก
มันต้องทางนี้ขึ้นเลย ทางเราขึ้นก่อน
เรื่องไปเจอมาลำซิ่งเนาะ
เพราะว่าผมมันจะได้
ไอ้นี่เนาะเจ้าเจอมาลำ
แบกไม่หนักกว่าเพื่อน
ใช่
ซิ่ง
ใช่มันจะเชื่อม
อันแบบว่าคนอยู่ข้างหลังมันจะเบา
ใช่
สังคมนี้ได้น่าอยู่ยิ่งขึ้น ต้องมีคนอย่างพวกเรา
เอานั่งร้านเด้อ
เอานั่งร้านขึ้นก่อนบ่
เอานั่งร้านขึ้นทำไมสวมปุ๊บสวมปุ๊บโลด
ไอ้ที่สุดหลังลานช่วย
วันนี้ครับจะเคลื่อน อุปกรณ์นะครับผมเกี่ยวกับงานที่เราจะทำความดีนะครับผม
กำลังจะไปขึ้นนั่งร้านนะคะเพื่อที่จะเอาไป ยิงตะปูนะคะสังกะสีมุงสังกะสีนะที่บ้าน ของผู้ไม่มีโอกาสนะคะ เอาลงตรงนี้ไปแห้งไหม กันละลง
หมดแล้ว
ครบแล้วนะเอาหนึ่งชุดนะที่เหลือก็เอาไว้ให้อีโพะคนซ้ายหน่อยนะคะเพราะว่าอีโพะ
โอ้โห
เราเอาไปกี่ชุดชุดเดียวบ่
ชุดเดียว
พ่อบอก
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าเราซื้อล้อมันเหมือนของอีโพะเนาะก็คงจะดีเนาะโพะเนาะเวลาไปเนาะ
ครับผม เดี๋ยวก็จะไปครับไป
1,600 ล้อมันบอก
เมื่อนั้นผมไม่ได้ไปน้ำนะครับผมเมื่อนั้นนะครับเมื่อแรกนะครับบ่ว่างนะครับ
สวมเอาใช่ไหมพ่อ
วันนี้ไปเบิ้งบัสเป็นยังไงนะครับผมบ้าน
เลย
เนี่ยซื้อสังสีมาแอมข้างเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ล้อ นั่งร้านนะคะก็สวมเอาเลยเนาะสบายนะคะ ล้ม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 
โอ้ลงให้ลง โอเคครับผม เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่หน้างานนะครับผม
วันนี้นะ เราก็มีผู้บ่าวนะ
นี่
ผู้บ่าวไท
เอดนายบอกว่าสู้ตายนะคะ
ผู้บ่าวไทโส้แล้วก็พระเอกที่ซียูนะคะ
นะจ๊ะ
เราก็ติดปากแล้วแหละเรียกผู้บ่าวไทโส้นะ
<laughs>
ช่างแกนะคะ
บ่าวไทโส้นะคะ
พอมาต่อยก็เตรียมอย่างขมักเขม้นนะ
โอเคครับผมครับ
ส่วนนายโพธิก็กำลัง
ของไปมือขึ้นเลย
หนึ่ง
โอ้โอ้ บ่าวโซ่เอง
ใช้มือเดียว
คลิปไปได้ บ่าวโซ่คลิปไปได้ งานอยากทำ โอเคนะครับผม เดี๋ยวไปเจออยู่หน้างานนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผม เราออกนะก็ได้ สวัสดีครับ